บทที่สองร้อยห้า วิถีปีศาจ เหมียว แมวที่เดิมนอนราบอยู่จู่ๆก็ลุกขึ้นนั่ง หนวดสีขาวของมันสั่นเล็กน้อยตามการเคลื่อนไหว จมูกของมันขยับราวกับว่าได้กลิ่นอะไรบางอย่าง และดูเหมือนว่าจะสัมผัสได้ถึงบางสิ่งบางอย่าง และมันมองไปในทิศทางที่กู้เหยียนเฟยเพิ่งจากไป กู้เหยียนเฟยมาถึงประตูศาลาเทียนหยินแล้ว และได้ยินเสียงแมวร้องอย่างคลุมเครือ ดูเหมือนชิงกวงจะสนุกสนานมาก กู้เหยียนเฟยหันกลับมาและมองไปที่ชั้นสองของศาลาเทียนหยิน ก้มหน้าลงยิ้มแล้วขึ้นรถม้า หลังจากที่กู้เหยียนเฟยนั่งเรียบร้อยแล้ว รถม้าก็ออกเดินทางตรงไปตามถนน รถม้าเคลื่อนผ่านถนนที่มีทางแยกมุ่งหน้าไปยังพระราชวัง เกิดความโกลาหลนอกรถม้า และถนนระหว่างทางก็มีเสียงดังมาก กู้เหยียนเฟยเปิดม่านด้วยมือเดียว และเห็นผู้คนรวมตัวกันเป็นกลุ่มสองสามคน ทั้งหมดคุยกันเรื่องการหายตัวไปของเด็กเมื่อคืนนี้ คุณเคยได้ยินไหมว่าเด็กที่หายไปถูกนำตัวไปที่ สถานที่นั้น ฉันได้ยินมาว่ามีชนชั้นสูงป่วยใช่ไหม ใช่แล้วเด็กหญิงตัวเล็กๆหนีออกมาหลังจากพยายามหนักมาก และตอนนี้พ่อของเธอได้ไปที่ประตูด้านขวาของฉางอันเพื่อตีกลองและร้องทุกข์ นี่ไม่มันอันตรายถึงชีวิตไม่ใช่เหรอ ถูกต้อง ฉันเพิ่งเห็นเจ้าหน้าที่กลุ่มหนึ่งมุ่งหน้าไปทางประตูด้านขวาของฉางอัน กู้เหยียนเฟยเหลือบมองผู้คนที่กำลังพูดถึงเรื่องนี้ และมองออกไปอย่างสงบ เมื่อรถมาขับไปที่ถนนฉางอันตะวันตก มีผู้คนมากมายอยู่บนถนนและคึกคักไปด้วยผู้คน และพวกเขาทั้งหมดมุ่งหน้าไปยังประตูด้านขวาของฉางอัน ถนนกับข้างผู้คนที่สัญจรไปเดินเบียดเสียดกันไปข้างหน้า แต่เมื่อรถม้ากู้เหยียนเฟยผ่านมา ก็มีคนเปิดทางโดยอัตโนมัติเพื่อให้รถม้าผ่านไปได้อย่างราบรื่น รถม้าแล่นไปอย่างราบรื่นจนถึงประตูด้านขวาของฉางอัน ยิ่งใกล้ประตูพระราชวังมากเท่าไรคนก็จะยิ่งมากขึ้นเท่านั้น ในขณะนี้ผู้คนหลายร้อยคนมารวมตัวกันที่จัตุรัสด้านนอกประตูด้านขวาของฉางอัน รวมถึงสมาชิกในครอบครัวของเด็กที่หายไป ผู้คนที่กระตือรือร้นที่มาให้กำลังใจ และคนที่มาเฝ้าดูความตื่นเต้น จางซูเฉิงและลูกสาวของเขายืนอยู่ด้านหน้ากับหญิงวัยกลางคนที่สูญเสียลูกชายไป ผู้ที่เผชิญหน้ากับผู้คนที่ขุ่นเคืองเหล่านี้ คือกลุ่มทหารองครักษ์ของกองทัพต้องห้ามที่เฝ้าประตูด้านขวาของฉางอัน ทหารองครักษ์ของจักรพรรดิเหล่านี้สวมหมวกสีบรอนซ์และชุดเกราะเหล็กถือหอก และแสดงความรู้สึกสง่างามที่กันคนแปลกหน้าออกไป ผู้นำกองทัพต้องห้ามถืออาวุธดาบ กล่าวด้วยน้ำเสียงตักเตือนว่า บัณฑิตคุณจงคิดให้รอบคอบ เมื่อตีกลองนี้แล้วคุณจะไม่เสียใจในภายหลัง ตามกฎแล้วคุณจะต้องถูกโบยสามสิบครั้งก่อนจึงจะร้องทุกข์ได้ นี่คือกฎที่เข้มงวด ประโยคสุดท้ายโดนใจและทรงพลัง ผู้คนที่อยู่รอบตัวเขาค่อนข้างถูกกดดันจากแรงกดดันของเหล่าองครักษ์และเงียบลงมาก พวกเขาทั้งหมดมองไปที่บัณฑิตจาง จางซูเฉิงไม่กลัวเลย เขาจับมือของเด็กหญิงด้วยมือเดียว มองดูทหารต้องห้ามและเชิดหน้าขึ้นสูง กัดฟันแล้วพูดอย่างเด็ดเดี่ยว ฉันต้องการจะฟ้อง เขาต้องการแสวงหาความยุติธรรมให้กับลูกสาวของเขา หญิงวัยกลางคนที่อยู่ข้างๆเขา ก็ส่งเสียงสะอื้นและกล่าวว่า ฉันก็อยากฟ้องเหมือนกัน ทันทีที่เขาพูดคำสุดท้ายจบ มีเสียงผู้ชายที่หยาบกระด้างก็ตะโกนด้วยความโกรธมาจากข้างหลัง คุณจะฟ้องร้องเรื่องอะไร หลีกทางหลีกทาง ข้าราชการร่างสูงมากกว่ายี่สิบคนวิ่งมาทางนี้พร้อมอาวุธทุกคนมีสีหน้าจริงจังและแสดงเจตนาไม่ดีออกมา หัวหน้ากลุ่มที่ทาใหม่ยกมือขึ้นเหนือธงของกองทัพต้องห้ามก่อน แล้วยิ้มอย่างสุภาพและพูดว่า ท่านองครักษ์หลี่ฉีปล่อยคนเหล่านี้ไว้เป็นหน้าที่ของฉันเถอะ ใบหน้าของนายทหารหลี่แสดงความลังเล ตีกลองรายงานจักรพรรดิไม่ใช่เรื่องเล็ก ถ้าปัญหาใหญ่ลดเหลือเป็นเรื่องเล็กได้ก็จะดีมาก ผู้คนที่อยู่รอบตัวเขาก็เกิดความโกลาหล กระซิบกันและคำพูดเช่นคฤหาสน์จิงเจ้าย่าเหมินจางซูเฉิงเคยไปร้องเรียน จางซูเฉิงถูกทุบตีได้รับบาดเจ็บ และคำอื่นๆก็ล่องลอยมาตามสายลม เมื่อหัวหน้ากลุ่มที่มาใหม่หันไปเผชิญหน้ากับคนธรรมดาอีกครั้ง ใบหน้าเขาเปลี่ยนเป็นเกรี้ยวกราด เขามองไปรอบๆทุกคนแล้วพูดตะโกนว่า ในสถานที่สำคัญแห่งเมืองหลวงแห่งนี้เป็นที่อยู่ของจักรพรรดิ พวกคุณมาทำเสียงดังขนาดนี้ คุณต้องการรวบรวมคนมาสร้างปัญหาใช่หรือไม่ ชายชราที่มีรูปร่างเล็กโค้งคำนับหัวหน้ากลุ่ม ประสานมือและอธิบายด้วยเสียงแผ่วเบา ท่านเจ้าหน้าที่เราไม่ได้พยายามสร้างปัญหา เพียงแต่มีเด็กบางคนหายไป อะ ก่อนที่เขาจะพูดจบ ชายชราก็ถูกเจ้าหน้าที่ทางการร่างอ้วนเตะอย่างแรง เขาล้มลงบนพื้นและร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด คนที่หายก็แค่คนขอทานและคนไร้บ้านไม่ใช่หรือ หัวหน้าทีมตะโกนด้วยความโกรธ ชีวิตของพวกเขารวมกันไม่ดีเท่ากับนิ้วเดียวของขุนนางด้วยซ้ำ บัณฑิตจางหญิงวัยกลางคนและคนอื่นๆต่างก็เจ็บปวดอย่างมากกับคำพูดของหัวหน้ากลุ่ม ใบหน้าที่เรียบง่ายของพวกเขาเปลี่ยนเป็นสีแดง และความโกรธก็จุดประกายในดวงตาของพวกเขา ไม่เป็นความจริง เสียงผู้ชายที่ขุ่นเคืองดังมาจากฝูงชนด้วยเสียงอันดัง คุณทุบตีคนทำไม ชายหนุ่มในชุดสีเทาเชิดหน้าขึ้นและตะโกนใส่เจ้าหน้าที่ของทางการด้วยความโกรธว่า และชีวิตของพวกเราก็เป็นชีวิตคนไม่ใช่หรือ คนอื่นๆต่างก็รู้สึกโกรธกับความเย่อหยิ่งของเจ้าหน้าที่ของรัฐเช่นกัน และพวกเขาทั้งหมดก็พูดว่า ใช่แล้ว เด็กจำนวนมากสูญหายไปในชั่วข้ามคืน และทางการก็เพิกเฉยต่อพวกเขา คุณไม่ถือว่าพวกเราเป็นมนุษย์เลย ผู้คนเริ่มปั่นป่วนมากขึ้นเรื่อยๆ พวกเขาโกรธและความคับข้องในใจ หัวหน้าหน่วยตะคอกอย่างเหยียดหยาม ยกนิ้วขึ้นแล้วชี้ไปที่ผู้คนที่ส่งเสียงโห่ร้อง พวกคุณทุกคนเกะกะขวางทาง ให้ถอยออกไป ไม่งั้นฉันจะฆ่าพวกคุณอย่างไร้ปราณี ในเวลาเดียวกันกับที่คำพูดสุดท้ายจบลง เจ้าหน้าที่ที่เขาพามาก็ชักดาบออกมาทีละคน มีดยาวหลายสิบเล่มเปล่งประกายด้วยแสงเย็นๆ เมื่อปลายมีดชี้ไปที่ผู้คน ผู้คนก็รู้สึกหนาวเย็นเล็กน้อยในใจ เหมือนมีกลิ่นดินปืนรุนแรงในอากาศทั้งสองฝ่ายที่เผชิญหน้ากัน และดูเหมือนว่าเลือดจะไหลออกมาเมื่อใดก็ได้ พลเรือนในปัจจุบันไม่เคยเห็นการต่อสู้อันรุนแรงมาก่อน และพวกเขาก็หวาดกลัวอยู่บ้าง ส่วนใหญ่ไม่กล้าขยับ นายพลหลี่ฉีแห่งกองทัพต้องห้ามมองเห็นสถานการณ์ที่ตึงเครียดระหว่างทั้งสองฝ่าย เขากลัวว่าการนองเลือดจะไม่จบลงด้วยดี ขณะที่เขากำลังจะก้าวไปข้างหน้าเพื่อไกล่เกลี่ย หัวหน้ากลุ่มก็เดินเข้ามาหาเขาแล้วและพูดที่หูของเขา นายพลหลี่ฉีพวกเขาเป็นแค่คนธรรมดา ไม่มีอะไรเป็นเรื่องใหญ่ เจ้าหน้าที่อย่างเราจะจดจำความเมตตาของคุณ นายพลหลี่ฉีมองกลับไปกลับมาที่ผู้คนทั้งสองข้างพร้อมกับขมวดคิ้ว ชั่งน้ำหนักข้อดีและข้อเสีย ในขณะที่ทั้งสองฝ่ายอยู่ในทางตัน ชายหนุ่มหน้าตาธรรมดาคนหนึ่งที่สวมชุดซิงยี่ที่หยาบกระด้างก็เดินออกมา เขาเริ่มไกล่เกลี่ยอย่างจริงจังและแนะนำกับจางซูเฉิงว่า พี่บัณฑิตฉันคิดว่าเรื่องนี้ควรจะยุติเอาล่ะ อาจารย์สร้างชิงบอกว่าทุกสิ่งในโลกต่างมีโชคชะตาของตัวเอง ตอนนี้ลูกสาวของคุณสบายดีแล้ว แล้วทำไมจะต้องก่อปัญหาอีกต่อไป คุณยังเป็นคนที่พูดจารู้เรื่อง เจ้าหน้าที่อ้วนยิ้มอย่างดูถูกชี้มีดยาวไปที่ทุกคนแล้วพูดว่า เจ้าหญิงน้อยกำลังจะตาย เป็นบุญอย่างยิ่งที่ได้ช่วยชีวิตเจ้าหญิง คุณคนไร้ยางอายไม่รู้ว่าอะไรดีหรือไม่ดี ใช่ใช่ ชายหนุ่มในชุดเขียวพยักหน้าซ้ำแล้วซ้ำอีก อาจารย์สร้างชิงเป็นเทพเจ้าที่มีชีวิตในโลกนี้ เขานำเลือดของเด็กๆไปทำยาอมฤตหัวใจให้เจ้าหญิง นี่เป็นการสะสมพรให้กับเด็กๆด้วย ทุกคนมีชะตากรรมของเขาเอง คำพูดไม่กี่คำที่เขาพูดก็เหมือนกับการเติมเชื้อเพลิงลงในกองไฟ ทำให้ผู้คนที่อยู่ตรงนั้นยิ่งหงุดหงิดมากขึ้น ด้วยความโกรธที่แผดเผาบนใบหน้าของพวกเขา ผู้คนไม่ได้ต้องการต่อสู้กับเจ้าหน้าที่ ไม่ต้องพูดถึงว่าคดีนี้เกี่ยวข้องกับเชื้อพระวงศ์ อย่างไรก็ตามบัณฑิตและหญิงสาวเพียงต้องการตีกลองร้องทุกข์และแสดงความคับข้องใจ เดิมทีพวกเขาคิดว่าซ่างชิงเจิ้นเหรินเป็นเทพเจ้าที่มีชีวิต แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าเขาเป็นเพียงปีศาจที่สมรู้ร่วมคิดกับผู้มีอำนาจ บทที่สองร้อยหก ตีกลองร้องทุกข์ ทันใดนั้นความโกรธในใจของคนเหล่านี้ก็ปะทุขึ้นราวกับภูเขาไฟ เป็นกฎที่จักรพรรดิไทจูกำหนดไว้ที่จะสามารถตีกลองเพื่อร้องทุกข์ต่อจักรพรรดิ ทำไมจึงไม่ได้รับอนุญาต ถูกต้อง ทำไมคุณถึงต้องการห้ามพวกเรา เหตุใดซ่างชิงจึงสามารถตัดสินชะตากรรมของเด็กๆเหล่านั้นได้ ประชาชนโบกมือด้วยความโกรธและผลักกันไปข้างหน้า พยายามฝ่าเจ้าหน้าที่ของรัฐที่ขวางทาง หัวหน้าหน่วยและเจ้าหน้าที่ของรัฐมองดูคนโง่เขลาเหล่านี้ และเยาะเย้ยอย่างดูถูกเหยียดหยาม พวกไม่รู้จักคำว่าตาย หัวหน้าหน่วยรีบดึงดาบยาวออกจากฝักอย่างรวดเร็ว ชี้ใบดาบคมไปที่บัณฑิตจางและเยาะเย้ยอย่างดูหมิ่น ฉันเห็นว่าคุณเป็นบัณฑิต กลับเป็นผู้กระทำผิดและสร้างปัญหา พาเขาออกไป ใครก็ตามที่กล้าก่อปัญหาอีกจะถูกโยนเข้าคุก ในเวลาเดียวกันกับที่เขาพูด เจ้าหน้าที่ของรัฐก็ยกดาบยาวขึ้นมา และเดินเข้าหากลุ่มของจางซูเฉิงด้วยท่าทางอันน่ากลัว เจ้าหน้าที่ย่าเหมินมีพลังมากจนเตะและดึงคนหลายคนลงไปที่พื้น เจ้าหน้าที่ย่าเหมินคว้าตัวเด็กหญิงไปจากมือของจางซูเฉิงอย่างรวดเร็ว ลูกสาว จางซูเฉิงมองดูย่าเหมินที่แย่งชิงลูกสาวของเขาไปด้วยดวงตาสีแดง ราวกับว่าเขาเป็นสัตว์ที่ถูกขังจนมุม และรีบพุ่งเข้ามาหาเขาโดยไม่คำนึงถึงชีวิต เจ้าหน้าที่เยาะเย้ยยกมีดยาวขึ้นสูงเตรียมแทงเด็กหญิงที่หัวใจ หยุดนะ สีหน้าขององครักษ์ลีชีเปลี่ยนไปทันที เขาต้องการก้าวไปข้างหน้าเพื่อหยุดการกระทำนั้น แต่ถูกผู้นำกลุ่มรั้งไว้ บรรยากาศตึงเครียดถึงขีดสุด และเจตนาฆ่าก็น่าเกรงขาม ผู้คนรอบตัวเขาต่างสูดลมหายใจ และผู้หญิงจิตใจอ่อนโยนก็ไม่กล้าที่จะมองมัน ทันใดนั้นลมกระโชกแรงก็พัดมาจากที่ไหนก็ไม่รู้ เหมือนสัตว์ร้ายขนาดยักษ์ที่มองไม่เห็นคำราม ลมแรงพัดต้นไม้ทั้งสองข้างถนนไหวอย่างรุนแรง และธงบนหอคอยก็ปลิวอย่างดุเดือด ทุกคนกรีดร้องและล้มลุกคลุกคลาน รู้สึกราวกับว่าร่างกายของพวกเขากำลังจะถูกลมร้ายพัดปลิวไป บางคนไปจับต้นไม้ใกล้ๆบ้างจับมือกัน บ้างสะดุดล้มลงกับพื้น บ้างถูกลมพัดกลิ้งไปกับพื้น เจ้าหน้าที่ของรัฐเหล่านั้นรู้สึกถึงความมืดมิดที่ลอยอยู่เหนือพวกเขา และธงขนาดใหญ่ก็พัดลงมาจากหอคอยด้านหน้า ลอยอยู่เหนือพวกเขาและล้มลงเหมือนผ้าห่มที่ปกคลุมท้องฟ้า เสาธงอันหนักหน่วงกดหัวหน้าหน่วยและเจ้าหน้าที่ของรัฐทั้งหมดล้มลงกับพื้น คำสาปแช่งความอัศจรรย์ การชนกันเสียงกรีดร้อง ได้ยินกันอย่างต่อเนื่อง เสียงร้องอันดังตรงขึ้นไปบนท้องฟ้า เจ้าหน้าที่ที่จะแทงเด็กหญิงหน้าบิดเบี้ยว เอามือกุมต้นขาขวาไว้มีมีดยาวปักที่กลางต้นขา เลือดไหลออกมาเปลี่ยนกางเกงเสื้อคลุมและพื้นเป็นสีแดงอย่างรวดเร็ว ฉากนี้ทำให้เจ้าหน้าที่คนอื่นๆโดยรอบตกใจ ท่ามกลางความสับสนวุ่นวายกู้เหยียนเฟย เดินผ่านฝูงชนที่พลุกพล่าน เสื้อผ้าของเธอลอยเหมือนเมฆที่ไหล ราวกับว่าเธอกำลังเดินอยู่ในสวนหลังบ้านของเขา เธอแตกต่างอย่างเห็นได้ชัดกับฝูงชนที่กำลังประคองตัวต้านลมรอบตัวเธอ ราวกับว่าลมแรงพัดผ่านเธอโดยเจตนา มีขี้เถ้าเล็กน้อยจากยันที่ถูกเผาร่วงหล่นลงมาจากแขนเสื้อของกู้เหยียนเฟย แต่ไม่มีใครสังเกตเห็น ลมแรงนี้พัดมาอย่างรวดเร็วและหายไปอย่างลึกลับ เมื่อลมหยุดลง ทุกคนในจัตุรัสก็ยืนได้ในที่สุด พวกเขาดูหวาดกลัว มีสิ่งของเล็กๆน้อยๆมากมาย เช่นผ้าเช็ดหน้ากระเป๋าเงินและเหรียญทองแดงตกอยู่บนพื้นปนกัน ลมแรงพัดเมฆหนาทึบบนท้องฟ้าออกไป และแสงแดดก็สาดส่องลงมา เคลือบเธอด้วยแสงทองคำที่อ่อนนุ่มและสดใส ทำให้ผู้คนรู้สึกสดใสในทันที ทุกคนมองกู้เหยียนเฟย ไม่สามารถซ่อนความประหลาดใจได้ หญิงสาวที่มีรูปร่างหน้าตาน่ารักแต่งกายเรียบๆในชุดเดรสสีเขียวบางๆ มีริบบิ้นสีม่วงติดผมปลิวไสว แม้ในฤดูหนาวที่หนาวเหน็บเช่นนี้เธอก็ไม่กลัวความหนาวเลย ราวกับว่าเธออยู่ในสองฤดูกาลที่แตกต่างอย่างสิ้นเชิงจากผู้คนที่สวมเสื้อคลุมหนารอบตัว สายลมฤดูใบไม้ผลิอันอบอุ่นดูเหมือนจะพัดอย่างช้าๆไม่ว่าหญิงสาวจะเดินผ่านไปที่ไหนก็ตาม ท่ามกลางการจ้องมองที่ตกตะลึงของทุกคน กู้เหยียนเฟยเดินตรงไปหาเด็กหญิงที่กำลังนั่งอยู่บนพื้นด้วยความกลัว ยื่นมือให้เธอแล้วพูดด้วยรอยยิ้ม ขอมือให้ฉันหน่อย เด็กหญิงเงยหน้าขึ้นและมองดูพี่สาวที่เหมือนนางฟ้าตรงหน้าเธอ ดูเหมือนเธอจะถูกดึงด้วยแรงที่อธิบายไม่ได้และยื่นมือเล็กๆของเธอออกอย่างขี้อาย เจ้าหน้าที่ล้มกลิ้งบนพื้นโดยกุมต้นขาโดยมีมีดเสียบคาอยู่ ครางและร้องด้วยความเจ็บปวดเขาไม่สนใจเด็กหญิงแล้ว เลือดจากบาดแผลก็ไหลไปทั่วพื้น ย่าเหมือนอ้วนกระโดดขึ้นจากพื้น แต่ทันทีที่เขาก้าวออกไปเขาก็ถูกลมแรงอีกพัดปลิวไปรอบๆและแม้แต่ร่างอันใหญ่โตของเขาก็ปลิวลอยขึ้นมา โอ้ ย่าเหมือนอ้วนตกลงมาจากกลางอากาศล้มลงกับพื้น แล้วคายฟันที่เต็มไปด้วยเลือดออกมาจากปากของเขา เมื่อมองดูสภาพที่น่าสมเพชของผู้ปฏิบัติงานทั้งสองนี้ทุกคนก็ตกตะลึง ปล่อย หัวหน้าหน่วยอยากจะหยุด แต่พอก้าวออกไปฟันที่เปื้อนเลือดก็กลิ้งไปอยู่ข้างรองเท้า เขาตกใจมากจึงรีบถอยขากลับไม่กล้าขยับตัวสุ่มสี่สุ่มห้า กู้เหยียนเฟยดึงหญิงสาวที่กำลังนั่งอยู่บนพื้นขึ้นมา จับมือของเธอแล้วเดินไปที่ข้างจางซูเฉิง แล้วยื่นลูกสาวให้เขาด้วยมือของเธอเองแล้วพูดว่า บัณฑิตคุณมากับฉันสิ เธอยิ้มเล็กน้อยและร่างกายของเธอปกคลุมไปด้วยรัศมีเหมือนนางฟ้า ราวกับว่าเธอไม่ใช่คนในโลกนี้ จางซูเฉิงจับมือลูกสาวของเขาและติดตามกู้เหยียนเฟยด้วยความงุนงง จนกระทั่งเขามาถึงกลองเติ้งเหวิน หัวหน้ากลุ่มกระพริบตาให้เจ้าหน้าที่ของทางการที่อยู่ข้างๆเขา ขอให้พวกเขาหยุดบัณฑิตโดยเร็ว แต่เจ้าหน้าที่ของทางการส่วนใหญ่กลัวและลังเลที่จะก้าวไปข้างหน้า นายทหารคนหนึ่งรวบรวมความกล้าที่จะรีบวิ่งไป แต่ถูกก้อนหินจากแหล่งที่ไม่รู้จักกระแทกเข้าที่น่องและล้มลงกับพื้น เขาร้องด้วยความเจ็บปวด กู้เหยียนเฟยไม่ได้มองเจ้าหน้าที่ย่าเหมือนด้วยซ้ำ เธอยกนิ้วขึ้นแล้วชี้ไปที่กลองเติ้งเหวินที่อยู่ข้างหน้าเธอ แล้วพูดกับบัณฑิตจางอีกครั้ง ตีกลอง จางซูเฉิงรู้สึกตัวได้ในขณะนี้มองดูลูกสาวของเขา กัดฟันยกมือขึ้นแล้วคว้าไม้ตีกลองที่อยู่ข้างๆกลองเติ้งเหวิน ครั้งนี้นายทหารลีชีแห่งกองทัพต้องห้ามไม่ได้หยุดหรือให้คำแนะนำใดๆ เขาเพียงทำท่าทางให้ลูกน้องและขอเข้าไปในพระราชวังโดยเร็วที่สุด เพื่อรายงานข่าวเกี่ยวกับกลอง ทหารรักษาการของกองทัพต้องห้ามทั้งสองรับคำสั่งทันทีและมุ่งหน้าไปยังประตูเฉิงเทียนอย่างเงียบๆนี่คือประตูวังที่สำคัญ หากสถานการณ์ควบคุมไม่ได้ จะต้องระดมทหารกองทัพต้องห้ามเพิ่มเพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยที่นี่ หัวใจของนายพลหลี่ฉีหนักอึ้ง เมื่อบัณฑิตมาที่ฉางอันโหย่วเหมินเป็นครั้งแรกและต้องการตีกลองร้องทุกข์ เขาจะส่งคนไปรายงานข่าวไปยังพระราชวัง แต่ถูกเจ้าหน้าที่ที่มาขัดขวาง ตอนนี้เรื่องเริ่มร้ายแรงแล้วเขากลัวว่าจะหนีความผิดไม่ได้ จางซูเฉิงยกไม้ตีกลองขึ้นแล้วตีอย่างแรงบนกลองเติ้งเหวิน บทที่สองร้อยเจ็ด มาด้วยตนเอง บูม เสียงกลองดังกึกก้องไปทั่วจัตุรัสกระทบใจของทุกคนที่อยู่ณที่นั้น และหัวใจของทุกคนก็สั่นสะเทือน จางซูเฉิงยกไม้ตีกลองขึ้นแล้วตะโกน ฉันมีความคับข้องใจ ขอร้องเรียน หลังจากนั้นทันทีผู้ที่สูญเสียลูกๆข้างหลังเขาก็ตะโกนพร้อมกันว่า พวกเราประชาชนมาร้องขอความเป็นธรรม พวกเขาตะโกนราวกับฟ้าร้องสั่นสะเทือนอากาศโดยรอบ บูม บัณฑิตจางตีกลองเติ้งเหวินอีกครั้งและพูดต่อ ประชาชนต้องการฟ้องร้องเจ้าหญิง เพื่อความอยู่รอดเธอไม่ลังเลเลยที่จะสั่งให้ผู้คนลักพาตัวเด็กไร้เดียงสา และใช้เลือดหัวใจของพวกเขาเพื่อปรุงยา บูมบูมบูม จางซูเฉิงตีกลองเติ้งเหวินซ้ำแล้วซ้ำอีก ราวกับว่าเขาต้องการระบายความคับข้องใจและไม่เต็มใจทั้งหมดที่มีในใจ วันนี้เขาจะต้องแสวงหาความยุติธรรมให้กับลูกสาวของเขาและลูกของคนอื่นๆมาดูกันว่าผู้สูงศักดิ์เหล่านี้สามารถเพิกเฉยต่อกฎหมายและปกปิดท้องฟ้าด้วยมือเดียวได้หรือไม่ กลองดังก้องอย่างต่อเนื่องราวกับฟ้าร้องดังไม่หยุดหย่อน ทุกครั้งที่จางซูเฉิงตีกลองสองสามครั้ง เขาจะตะโกนสองสามครั้งเพื่อร้องทุกตัวเขาเองและลูกสาวของเขา ฝูงชนรอบตัวเขาเริ่มเดือดเหมือนหม้อน้ำเดือด ผู้คนจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆเมื่อได้ยินเสียงกลองและแห่กันเข้ามาในจัตุรัส และแม้แต่ถนนสามสายนอกประตูพระราชวังก็เริ่มแออัดและมีเสียงดังมากขึ้น โดยภาพรวมมีผู้คนมากมายอยู่รอบๆในเวลานี้เสียงกีบม้าดังก้องอีกครั้งดังมาจากปลายถนนจูเช่ และเสียงกีบม้าที่ดังอย่างรวดเร็วก็ค่อยๆเข้ามาใกล้ พวกเขาเห็นทีมยี่สิบหรือสามสิบคนกำลังขี่ม้ามาทางนี้ นายพลหลี่ฉีมองเห็นบุคคลนั้นมาจากระยะไกลและดวงตาของเขาก็เบิกกว้างด้วยความประหลาดใจ เขาระดมทหารต้องห้ามทันที และทหารที่ฝึกมาอย่างดีก็ปฏิบัติทันที พวกเขาไล่คนที่รวมตัวกันออกไปทีละก้าว และเปิดทางให้คนที่มาเร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ผู้นำเป็นชายหนุ่มรูปงามสง่าในชุดขาว เขาสวมเสื้อคลุมสีขาวดุจหิมะ ข้างหลังเขามีกลุ่มองครักษ์หลวนอี้เว่ย พวกเขาขี่ม้าผ่านประตูเจิ้งหยางและประตูต้าหมิง และควบม้าไปจนถึงประตูเฉิงเทียน ทหารต้องห้ามและกลุ่มเจ้าหน้าที่โค้งคำนับและทำความเคารพองค์ชายใหญ่ ชูอี้ได้ยินเสียงกลองตีไม่หยุดหย่อนจากระยะไกล เขาได้ยินเสียงตะโกนด้วยความโกรธของจางซูเฉิง และเห็นผู้คนรวมตัวกันที่จัตุรัส ใบหน้าหล่อเหลาของเขาไม่มีสีหน้ายินดีหรือโกรธแค้น เขาได้รับข่าวว่าเมื่อคืนอัลเลอร์ป่วยหนัก จึงรีบกลับจากสุสานจักรพรรดิในชั่วข้ามคืน และเพิ่งถึงเมืองหลวงในตอนนี้ เขาออกไปได้เพียงวันเดียว แต่เขาไม่คาดคิดว่าเมืองหลวงจะพลิกกระดาน ชูอี้ดึงบังเหียนแน่นและหยุดม้าที่หน้าประตูต้าหมิง เขามองไปในทิศทางที่เสียงกลองดังมา และเห็นหญิงสาวคนหนึ่งในชุดสีเขียวยืนอยู่ข้างๆจางซูเฉิง หญิงสาวร่างเพรียวยืนหันหลังให้เขา จากมุมมองของชูอี้ไม่สามารถมองเห็นใบหน้าของเธอได้เลย อย่างไรก็ตามเพียงแวบเดียวชูอี้ก็จำเธอได้ โดยยกมุมปากขึ้นและดวงตาของเขาก็เปล่งประกาย การดำรงอยู่ของหญิงสาวเป็นเหมือนแสงที่ทะลุผ่านหมอกควันหนาทึบทำให้ชูอี้รู้สึกรู้แจ้งในทันใด นอกจากนี้ยังเป็นเหมือนสีสดใสในการวาดภาพทิวทัศน์ที่มืดมิด ทำให้เขารู้สึกว่าชีวิตที่ไร้ชีวิตชีวาของเขามีการเปลี่ยนแปลงอีกครั้ง หัวใจของชูอี้ซึ่งแขวนมาเป็นเวลานานก็สงบลง กู้หยวนที่ติดตามชูอี้ก็เห็นน้องสาวของเขาและเลิกคิ้วด้วยความสับสน ทำไมน้องสาวของเขาถึงอยู่ที่นี่ ม้าสีดำของกู้หยวนกำลังพ่นอากาศสีขาวออกมาอย่างรวดเร็ว หลายคนในจัตุรัสสังเกตเห็นการมาถึงของชูอี้ เมื่อมองดูชายหนุ่มที่หล่อเหลาและงดงามในชุดขาวคนนี้ และอดไม่ได้ที่จะมองดูอีกสักสองสามครั้ง ชูอี้หยุดเพียงชั่วครู่และทำท่าทางอย่างเงียบๆให้กู้หยวน กู้หยวนประสานมือของเขาอย่างเข้าใจและรับคำสั่ง ขณะที่ชูอี้ควบม้าต่อไปไปยังพระราชวัง บูมบูมบูม เสียงกลองที่ดังและอึกทึกดังขึ้นทีละครั้ง แต่ละครั้งดังกว่าครั้งสุดท้าย ดังก้องไปทั่วทั้งพระราชวัง ชูอี้ขี่ม้าของเขาไปจนถึงตำหนักจิงเหรินในลานชั้นใน ขณะที่เขาเดินไปข้างหน้าคนในพระราชวังก็ทักทายเขาตลอดทาง องค์ชายใหญ่ มหาดเล็กอีกคนรีบพาเขาไปที่ห้องโถงนอนของอัลเลอร์ มีบรรยากาศที่น่าเศร้าหดหู่และเจ็บปวดในวัง และทุกคนในวังก็มีสีหน้าเศร้า อัลเลอร์ยังคงนอนอยู่บนโซฟา นอนหลับตานิ่งไม่รู้สึกตัว วันนี้องค์จักรพรรดิจะขึ้นว่าราชการ และเขาอยู่เคียงข้างอัลเลอร์ตั้งแต่เมื่อคืน หลังจากผ่านไปเพียงคืนเดียวเขาก็ดูค่อนข้างซีเซียว มีเงาสีน้ำเงินอยู่ใต้เบ้าตา เขายังคงสวมเสื้อคลุมมังกรจากเมื่อวานและเสื้อคลุมก็เต็มไปด้วยรอยยับ ท่านพ่อ ชูอี้เดินไปหาองค์จักรพรรดิอย่างรวดเร็ว และเห็นเพียงแวบเดียวก็เห็นขันทีเจ้ารังอยู่ข้างๆองค์จักรพรรดิ และอัลเลอร์ที่หน้าซีดและหมดสติอยู่บนเตียง จักรพรรดิยกมือขึ้นและขมวดคิ้วเล็กน้อย มองดูชูอี้และพูดอย่างเคร่งขรึม ในวันแรกของปีใหม่มีการจลาจลในเมืองหลวงเมื่อเช้าวันนี้ ผู้คนต่างไม่พอใจและรวมตัวกันที่ประตูด้านขวาของฉางอาน ชูอี้เข้าใจจุดประสงค์ของคำพูดของจักรพรรดิทันที พ่อของเขาคงไม่รู้เกี่ยวกับความวุ่นวายในเมืองหลวงในวันนี้ จนกระทั่งเขาได้ยินเสียงกลองที่ถูกตี และคนจำนวนมากมารวมตัวกันที่ประตูด้านขวาของฉางอัน หัวใจของชูอี้จมลงเล็กน้อย หัวหน้าสำนักกิจการภายในมีหน้าที่ดูแลกิจการภายในและภายนอกราชวัง เขาควรจะเป็นหูเป็นตาของจักรพรรดิ เพื่อจัดการเรื่องราวต่างๆ แต่เจ้าหน้าที่กิจการภายในและผู้บังคับบัญชาตอนนี้ไม่ได้อยู่ภายใต้การควบคุมของบิดา และพวกเขาปิดบังผู้บังคับบัญชาและหลอกลวงผู้ใต้บังคับบัญชา ผลก็คือท่านพ่อเหมือนคนตาบอดในวังและไม่รู้เรื่องราว ชูอี้สั่งเจ้ารังทันที เจ้ารังไปเตรียมรถม้ามังกร ท่านพ่อเราไปเฉิงเทียนเหมือนกันเถอะ องค์จักรพรรดิไม่เคยคัดค้านการตัดสินใจของพระราชโอรสเลย ชูอี้จึงไปที่พระราชวังเป็นการส่วนตัวเพื่อนำอัลเลอร์ที่หมดสติออกไป และนั่งบนรถม้ามังกรร่วมกับจักรพรรดิ หลังจากเวลาดื่มชาเพียงแก้วเดียว องครักษ์ของจักรพรรดิก็มาถึงประตูเฉิงเทียนด้วยท่าทีที่แข็งแกร่ง จักรพรรดิเสด็จ เมื่อเสียงของมหาดเล็กมาถึงประตูด้านขวาของฉางอัน เสียงทั้งหมดที่อยู่รอบตัวเขาก็หยุดลงทันที ทั้งเจ้าหน้าที่ของทางการและประชาชนต่างตกใจแทบไม่เชื่อหู ไม้ตีกลองในมือของจางซูเฉิงก็หยุดกลางอากาศ ไม้ตีกลองก็หลุดออกจากมือและหล่นลงกับพื้น ไม่มีใครคาดคิดว่าองค์จักรพรรดิซึ่งปกติเคยเห็นแต่ในละครเท่านั้น จะเสด็จออกจากพระราชวังด้วยตนเอง ไม่รู้ว่าใครเป็นคนแรกที่คุกเข่าลง คนอื่นๆที่ตามหลังและคุกเข่าลงทั้งหมด ทุกคนที่คุกเข่าอดไม่ได้ที่จะเงยหน้าขึ้นมอง การจ้องมองที่ร้อนแรงของพวกเขามุ่งตรงไปยังหอคอยเหนือประตูเฉิงเทียน ในขณะนี้ผู้คนส่วนใหญ่ลืมไปว่าพวกเขาขุ่นเคืองแค่ไหนเมื่อได้ยินเสียงกลองถูกตี และหัวใจของพวกเขาเต็มไปด้วยความเกรงขามต่อจักรพรรดิ จักรพรรดิยกเสื้อคลุมขึ้นและนั่งบนเก้าอี้เคลือบทองตัวใหญ่บนหอคอย สีหน้าจริงจังและไม่มีร่องรอยขุ่นเคือง ระหว่างทางไปประตูเฉิงเทียน เขาได้ฟังรายงานของกู้หยวนเกี่ยวกับเหตุการณ์ทั้งหมด รวมทั้งการหายตัวไปของเด็กในเมืองหลวง เรื่องราวของเด็กหญิงที่หนีออกจากวัง และความจริงที่ว่าพ่อของเด็กผู้หญิงมาเพื่อตีกลองเติ้งเหวิน แต่ถูกย่าเหมินขัดขวาง จักรพรรดิเลิกคิ้วลึก เนื่องจากเจ้าหญิงน้อยมีเวลาเหลือไม่มาก จักรพรรดิจึงอยู่กับเธอตั้งแต่เมื่อวาน และไม่เคยออกจากพระราชวังจริงเหรินเลย เขาไม่เคยคาดหวังว่าเรื่องแบบนี้จะเกิดขึ้นภายในวันเดียว ลูกสาวคนเดียวของเขา เจ้าหญิงน้อยของเขาเป็นเด็กดี เขาจะปล่อยให้เวทมนต์ชั่วร้ายของซ่างชิง ทำลายความดีของลูกสาวอันมีค่าของเขาได้อย่างไร จักรพรรดิอยู่บนบัลลังก์มาไม่ถึงหนึ่งปี และเขาเกือบจะถูกปลดเมื่อเป็นเจ้าชายรัชทายาท จักรพรรดิผู้ล่วงลับปกป้องบัลลังก์อย่างแน่นหนา และมีโอกาสไม่มากนักที่เขาจะสร้างรากฐานของเขา จักรพรรดิผู้ล่วงลับไปแล้วมุ่งความสนใจไปที่ลูกชายคนเล็กของเขา และตามใจครอบครัวชนชั้นสูง และอำนาจของราชสำนักก็ถูกแบ่งแยกระหว่างตระกูลชนชั้นสูง จักรพรรดิไทจูไม่ได้เสร็จศึกฆ่าขุนพล และจักรพรรดิผู้ล่วงลับก็ไม่สามารถยึดอำนาจทางทหารคืนได้ ดังนั้นอำนาจทางทหารส่วนใหญ่จึงอยู่ในมือของขุนนางเช่นเจ้าชายเว่ยและเจ้าชายอิง ในความเป็นจริง ด้วยความคิดของจักรพรรดิผู้ล่วงลับ เขากำลังคิดว่าถ้าคุณไม่ให้ฉันเปลี่ยนรัชทายาท ฉันจะปล่อยให้ลูกชายคนเล็กของฉันแย่งชิงบัลลังก์ด้วยมือของเขาเอง ดังนั้นในรัชสมัยของพระองค์ พระองค์จึงทรงอุปถัมภ์ตระกูลขุนนางและพระราชโอรสองค์เล็กอย่างดี